และคอนเทนต์วันนี้ผมจะเอาฮาคุบะไปเล่นใน rank S บวกกันนะครับฮาคุบะเป็นสายวิ่งที่ตอนนี้ไม่สามารถเล่นใน meta ได้แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะผมจะเอาไปเล่นใน rank S บวกนั่นเอง rank นี้ผมจะเล่นตัวอะไรก็ได้ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่ช่อง FreeZing Channel และตัวที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็จะเป็นฮาคุบะนั่นเองนะฮะ เหรียญที่ใส่ก็เป็นเหรียญสาย damage เลยนะ เหรียญลูฟี่เดโรซาแล้วก็ลูฟี่บอลแมนนะ ออฟที่ใส่ก็ เลือดเท่าไหร่เลือด18ใช่ไหมเลือด18เลือด36นี่แหละ แล้วก็ใส่โจมตีเป็น 70% เลยนะ ซับก็140กว่าๆนะซับสีฟ้า ผมก็กด skill 2มาทงแรกก่อนเลยแล้วกันนะ เราจะตายปะเนี่ยตอนนี้ ดอนมาอ้าวดอนไม่ได้ด้วยเรียบร้อยเลย <laughs> โอ้โห โดนใช้ instant kill ไปโอ้โหโอเคเกิดมากันอีกทีหนึ่งนะนี่30วิแรกเราก็ตายโชว์ไปแล้วนะตัวหนึ่ง เอ้ยตรงนั้นเหมือนจะมีไอ้นี่เหรอเอ้ยเรามาโซโล่ดีกว่าตีไปตีไปตีไปเรียบร้อยได้โซโล่มาหนึ่งตัวเดี๋ยวแช่งเหรอกด skill ไปอ้าว skill ล็อกไว้ใช้คือนะโอ้ไม่ทันแชงเลย โอเคเพื่อนเราเก็บแชงให้แล้วเอ้ยยังไม่แชงยังไม่ตายนี่หว่าเราดอนมา เอาตีไปเอาตีไม่โดนตีตีมาเรียบร้อยได้แชงมาอีกหนึ่งตัว <laughs> เน้นแบบตีตัวเล่นน้อยๆนะ อะไรเนี่ยโอ้พาซิฟซ่าเรา skill มาอ๋อ skill ไม่โดนแล้วเราต่อไปโอ้ โหอาคาดอทนิดเดียวหลบ skill เราได้หมดเลยโอ้แต่ไม่เป็นไร skill เราเป็น stun นะเราตี1 2ตี1 3โอ้ ตีไม่เข้าโอ้แล้วแถมเขาติด boost อีก เฮ้ยเราต้องออกมาแล้วเฮ้ยเรามาดึงธงกลางดีกว่านะ หมดเวลาดึงธงฮาคุบะจากกัน สถานะด้วยมั้งนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่มันมีย่นสถานะ 80% นะ แต่ไม่รู้ว่าตอนดึงนี่มันกันหรือเปล่าเฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเลยรุจิเรา โดนอัลเบอร์ทีมเราฆ่าตายไปนะ เรามาช่วยเพื่อนดึงธงสักนิดสักหน่อยเหมือนจะมีคนมาตรงกลางนะ โอ้โหแชงเราเก็บหมดเลยว่ะ เฮ้ย <laughs> มันเรื่องนะ แชงเราอย่างเอาอะตอนเนี้ยโอเคเราก็ยืน ดูตรงกลางไปโอเคส่วนมากเขาไอ้นี่ skill มาแล้วเรา skill มาเราก็ดอนมาแล้วเรา skill เอา เฮ้ยโดนขัด skill 2 skill 1จะโดนขัดง่ายไปแล้วนะเราตีไป ติดโล่อีกโอ้โหโอ้โห แช่งเหรอแช่งเหรอเราดอนมาก่อนเรา skill มาเรากดไปอ้าว เฮ้ยแล้วเราก็อยู่เกมที่2นะครับพลัง 169,000 นะ ก็พลังน้อยตามสไตล์ rank S บวกนะพลังเข้า 150,000 นะ <laughs> พลังน้อยจริงๆนะ ในคลิปนี้มันจะพูดแบบกระซิบกระซิบหน่อยนะครับจะพูดไม่ได้เต็มเสียงนะ แล้วก็ ฝั่งเขาไม่มีใส่วิ่งนี่หว่าเรากด skill มา ตรง ตรงกลางเลยดีกว่าเราไปตรงสองให้โซโลเราดึงนะ เอ้ย โซโลเอ้ยโซโลเข้ามาเรา skill ไปโอเค เอออ้าวโดน โอ้โดนโอ้โห ผู้สันเข้ามาตรงกลาง โอ้กลางน้ำแข็งด้วยโอ้โหเล่นอย่างดีโอเคเกิดมากันทีนึงนะทำไมคู่ซันเขาเล่นดีจังวะ นั่นดิสงสัยเขาน่าจะดูคลิปเราแล้วมั้งนะ แต่ว่าไอ้คู่ซันเนี่ยดูคู่ซันทีมเราดิ มันยังเติมเกียรติธง2อยู่เลยแต่ทั้งที่ธง3อะมันว่างแล้วนะ มันไม่มีใครมาแล้วนะมันยังเติมเกียรติธงอยู่เลยนะดูดิทุกคนดูมัน แต่คู่ซันเขานี่โอ้เริ่มเกมมาเขาบุกธงกลางเลยนะ เฮ้ยจอนี้แหละเรา ปาดรัวๆ ปาดรัวๆไปโอเค เอารอตีไปเรียบร้อยได้รอที่เราสร้างมันหนึ่งตัว โอเคเราต้องออกมาเราต้องออกมา ไม่โดนกูซัน ออกมาไกลๆเลยออกมาไกลๆเลย เราจังหวะ จอนี้แหละเราปาดไปเรียบร้อยได้กูซันมาหนึ่งตัวเฮ้ยโอ้โห หลบกราฟไม่พ้นว่ะ skill มันจะไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอเคคุณซันเรายังเติมเกียรติธงอยู่เลย แต่ก็ดีแล้วล่ะ เราดอสมาเอาดอสเอาลาวาไหมเรา skill ไป skill ไปโอ้เก็บอาคารหนึ่งตัวแล้วได้รูบินเป็นหนึ่งตัวโอ้โห อะไรเนี่ยโซโลโอ้โซโลที่จะเกาะเราด้วยโอเคเราไม่โดนกาแล็กซี่นะเรา skill ไป เพื่อเราเก็บหมดเลย <laughs> อ๋อ ใช่เราต้อง เดินออกมาไกลๆเลยเขามีคุซันเต็มเลยอะ แค่สีกับสายวิ่งเราก็แพ้ทางแล้วนะคุซันเนี่ย เฮ้ยตอนนี้คุซันเขาหลุดมาคุซันเขาหลุดมาหลุดนอกธง skill ไปเอาไม่โดน เรา skill ผิดตัวอีกโอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดเลยเกมตีไป โอ้โห เล็งคุซันแบบผิดตัวได้ทั้งสอง skill เลยคืออะไรกันวะ แล้วกด skill สองเล็งใส่คุซันมัน ไปเล็งใส่รอที่มันล้มพอจะกด skill หนึ่งอีกทีมันก็ดันไปเล็งอีกตัว โอ้เฮ้ยจังหวะนี้แหละเรา skill ไป skill แบบปาดเอาติดแข็งอ่ะเรียบร้อยเลย โอ้โดนไอบอก โอเคแล้วเราก็อยู่เกมสุดท้ายนะครับพลัง170,000 70,000เท่านั้นเลยนะ พลัง163,000นะ ผมมีแชงฟ้ามีชาบากราฟแล้วก็ซาบู โอเคมาเริ่มเกมกันดีกว่า เราจะไปตรงกลางดีไหมเนี่ยโอ้แต่เขามีซาโบอ่ะ เขา skill ดอกเดียวเราหลับได้เลยนะ แล้วก็มีกราฟอีกโอ้โหแต่ละตัว ไม่น่าเล่นทั้งนั้นเลยเรากราฟเข้ามาด้วยโอ้ ต้องเดินออกมาก่อนแล้วตัวอะไรนี่ว่าซาโบเหรอ อ้าวซาโบก็ติดแข็งว่ะ ซาโบติดแข็งแบบนี้เราต้อง ขออนุญาต ลาดเพื่อนไปเลยเรียบร้อย เคยซาโบเขาหมื่นอ้าวกราฟเขารอไปแล้วเรา skill ไป skill รัวๆเรียบร้อยได้กราฟไม่หนึ่งตัวโอ้เรายังแรงนะเพราะว่าเขาน่าจะ ซับน้อยด้วยมั้งนะเพราะว่านี่มันก็แค่ rank S บวกนะ แต่ rank S บวกก็เจอตึงๆอยู่เหมือนกันนะแบบแค่บางตานะ มันอาจจะมีแบบหลุดมาบ้างที่แบบ โอบุญเยอะๆโอบุญเยอะๆแล้วมันหลุดมาเอ้ยอุ้ยโดนแชงคามัว แต่เรายังไม่โดนสถานะเลยนะเนี่ย เรายังไม่โดนตัดเลือดว่ะอ้าวเฮ้ย เมื่อกี้น่าจะเป็นเลือดเราป่ะวะโอ้แต่คุณซันทีมเราเก็บไปแล้วโอ้โห สุดยอดเลยเพื่อน เลือดเต็มก็ไม่ควรไปเก็บเนื้อนะฝากไว้ให้คิด ถ้าไม่มีฝั่งนะ ถ้าเราเลือดเต็มเราก็อย่าไปเก็บนะ เพื่อแบบทีมเราที่แบบเลือดน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้มาเก็บนะแต่ถ้ามันดันมีอีกฝั่งเรากำลังสู้กับอีกฝั่งอยู่แล้วมันมีเนื้อเกิดแล้วเลือดเต็มอ่ะ เราก็เก็บไปเลย แบบการอีกฝั่งเด้งเลือดนะ เนี่ยเอ้ยตรงนั้นมีเนื้อตรงนั้นมีเนื้อโอ้แต่เราติดบูทนะติดบูททีเลือดเต็มเลยนะ เอ้ยจังหวะนี้แหละเราเข้าไปปาดรัวปาดรัวปาดรัวเรียบร้อยได้ใช้ฟ้าหนึ่งตัว โอเค จาบาโดนอาคาเราเก็บไปนะ เรา skill มาเรียบร้อยได้ซาโบอีกหนึ่งตัวโอเค เกมนี้เราฆ่ายับเลย แต่อาคาเราน่าจะเล็กกว่านะ อาคาเราคือแบบออกไปหน้าบ้านเขาแล้วนะ เราเป็น อาจจะเป็นแบบแนวทางการเล่นที่ อาจจะไม่ค่อยได้ดีนะที่แบบ ถ้าเราเกมนำแล้วเราไปบุกธงเขาเนี่ย แล้วนี่เป็นจังหวะที่เขาติดบูแล้วด้วยเนี่ยนี่อย่าหาทำนะ ในจังหวะนี้แหละเรา skill ว่าซันไปก่อนโอเค ออกแชงเขาไม่ติดซันนี่หว่าเรา skill รัวๆ skill รัวไปโอ้โดนอาคาล้านะโอ้จบเลย โอเค เราก็เดินแอบแอบมาตรงกลางเฮ้ยนั่นเหมือนจะเป็นแช่งขาว โอเคเอาโดนคุซันเราเก็บไปละ เฮ้ย โอ้อาคาเราเล่นหน้าบ้านเขาอยู่แล้วเรา skill ไปก่อน skill ไป skill ไปโอเคเขาไม่มีเสริมแกร่งนะอ้าวส่วนเรามาช่วยเรา skill ไปเรียบร้อย ได้สามมุมหนึ่งตัวโอเค อันนี้จินเบ ตรงนั้นก็มีกราฟว่ะ เรามาเล่นกราฟดีกว่าเรา skill มา เราติดบูด้วยเรียบร้อยเราอย่างแรงนะเราตอนเราติดบูเนี่ยเฮ้ยเอาหน่อยขาวอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วตัวอะไรมา โรเจอร์ซะด้วยตีไปตีไป ทีทำให้เขาล้มก่อน เรา skill ไปอ้าวเขารอดได้ โอเคเกมสุดท้ายก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง FreeZing Channel ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ พูดแบบกระซิบ